แล้วมาบ้านนี้ขอเชิญญาติพี่น้องมาท่องเที่ยวกาฬสินธุ์ ดินผ้าไหมแพรวางสง่างามคนลือเลือง ไปบางเมืองความเข้าของโบราณมีหลายอย่างเมืองฟ้าแดดส่งยางบ้านเขาลามมาก้อมเมืองขอมเขาแต่เก่าหลัง อยู่เมืองกรมมาลาใส ไปบังเด้อทุกทานขั้นไปผ่านทางน้องแปน นั่นคือแดนเมืองขอมมีตรงโนนสาวเอง ก่อนสิแพ้พังมางเป็นน้ำหยังแต่ขังก่อนกรมศิลปากร ได้มาอนุรักษ์ไว้ไปดูได้บ่เสียมสูญ หรือสิไปไฟพุ่นเมืองคำม่วงอยู่ทางเหนือชมผ้าไหมแพรวางคนสาว ทุกมุม บาน ไปบังศาสตร์โบราณพิพิธภัณฑ์ผู้กุมเขาไดโนเสาร์โตบากใหญ่ อยู่ทางอำเภอไม่สหัสขันท่านพี่น้องให้ไปท่องเที่ยวเถอะ สิไปเขื่อนลำเปล่าใส่ท่าละแก้วเบิ่งให้ไปเบิ่งอย่ากังขาง เชิญท่านมาลำเปล่าบอกข้าวข้าวให้มา เที่ยว น้ำสีเขียวลงเรือเล่นเย็นกายได้พักผ่อนหาดดอกเกตสวนสอนหาดใส่ข่าวเช้าพี่น้องให้ไปท่องเที่ยวสถาน งานกาชาดประจำปี ขอวันเชิญเดินทุกท่านได้ไปเที่ยวแสวงหางานผ้าไหมแพรวางให้ท่านมาน้อยาม เยือน หรือที่ไปทางกำผาเสวยอย่าเลยผ่าน อยู่เถื่อเขาผู้พานเป็นสถานเที่ยวทองเชิญพี่น้องเที่ยวสถาน จังหวัดกาฬสินธุ์ขอวันเชิญเดินทุกท่านได้ไปทัศนาจร กราบพญาชัยสุนทรเจ้าพ่อเมืองคน เขา ดับความเหงาวันเท่าหอนไปขอพรให้เย็นช่ำกราบเจ้าพ่อองค์ดำสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านมานานลำเก่าสมัย บ้านกุชิมคุมเก่าไปบังเด้อน้องง่ายเป็นเมืองเก่าที่งามหรูเขตอำเภอนาคุ้งทินผู้ไทยบ่ไกล ลำ ฝากเสียงลำมานำเอิญก่อวันเชิญทุกท้องถิ่น ไปเที่ยวเมืองกาฬสินธุ์เฮายินดีสิรับตอน ขอวอนทาน ให้เที่ยวเตือง ขอวอนทาน ให้เที่ยวเถิง หวานเลิงเลิง โอ้ ลัน